ขอแนวทางการออกไอเทมหน่อยครับ คือยอมรับว่าย้ายมาจาก ROV เลยไม่มีความรู้ด้านไอเทมเกมนี้เท่าไหร่
รบกวนผู้รู้ค่ะ มือใหม่ที่เพิ่ง move จาก ROV มา ไม่มีพื้นฐาน LOL มีคำแนะนำอะไรไหมคะ พอดีดูคลิปในกลุ่มในส่วนที่มันแสดงขึ้นมาฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
มีช่องไหนแนะนำแนวทางการเล่นต่างๆได้บ้างครับ ในคอมเคยเล่นแต่ฮอน โทรศัพท์ก็เล่นแต่ ROV พื้นฐานเกมนี้ไม่มีเลยครับ
ตัวนี้เป็น support หรือตำแหน่งอะไรครับ ออกของตามแนะนำเพิ่งย้ายจาก ROV แนะนำหน่อยครับ ย้ายมาจาก ROV ครับ ไม่มีพื้นฐานตัวละครและไอเทมเกม LOL เลย อยากเล่น support เริ่มจากตรงไหนดีครับ ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยขอคำแนะนำได้จะดีมากเลย
มันจะไปยากอะไรอ่ะ ก็แค่เปิด YouTube จากนั้นก็พิมพ์ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า MiliNax สี่หนึ่งหนึ่ง จากนั้นก็กดติดตามไว้ แล้วเดี๋ยวจะทยอยลงคลิป อาทิตย์ละกี่คลิปก็ว่ากันไป ส่วนเนื้อหาในวันนี้จะเป็นยังไง ไปดู
ฉันน่ะแค่เคยรักเธอแต่ว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตาย
โอ้โห ยังอมแดนซะด้วย มึงใส่อะไรกูเนี่ย ครับผมก็สวัสดีครับ ผม MiliNax นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับไอเทมใน LOL ว่ามีชิ้นไหนมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง มี stat เป็นยังไง มีชิ้นไหนที่คล้ายกับใน ROV บ้าง โดยผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ แบบเข้าใจง่าย หลักๆก็จะมีไอเทมโจมตี สิบหก ชิ้น เกราะ สิบห้า เวท สิบหก รองเท้า ห้า และรองเท้าก็จะอัพแยกออกไปได้อีก เก้า แบบ มาเริ่มกันที่ไอเทมชิ้นที่ หนึ่ง คือ Bloodthirster บวก หกสิบห้า พลังโจมตี ดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับดาบดูดเลือดใน ROV เลย แต่มันดีตรงที่ถ้าเราดูดเลือดเต็มแล้วใช่ไหม ไอเลือดที่ดูดเกินมาจะกลายเป็นโล่รับความเสียหายแทน ชิ้นต่อมา Statikk Shiv บวกอัตราคริ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนที่จะสะสมพลังงานเมื่อเต็มที่แล้ว การโจมตีครั้งถัดไปจะมีสายฟ้าออกมาสร้างความเสียหายเวท ซึ่งความสามารถเหมือนกับดาบสายฟ้าใน ROV แหละ แต่ต่างกันที่ stat ของ ROV จะไม่มีคริ แล้วไอ้ Statikk Shiv เนี่ยของ LL เนี่ยมันเจ๋งตรงที่สายฟ้าที่ออกมาสามารถติดคริได้ด้วย Blade of the Ruined King หรือเรียกสั้นๆว่า Ruined King stat ที่ให้มาก็จะมีบวก สามสิบ พลังโจมตี บวกความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีจะสร้างความเสียหายเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต ซึ่งมันก็เหมือนกับทารอนใน ROV เลย stat ใกล้เคียงกันแต่ทารอนมันตี แปดเปอร์เซ็นต์ ของเลือด และ Ruined King เองเนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกอย่างคือ การโจมตีหรือการใช้ skill โดนแชมเปี้ยนครบ สาม ครั้งจะทำ damage เวทและขโมยความเร็วเคลื่อนที่จากเป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ ไอเทมชิ้นต่อมา Rapid Fire Cannon บวกอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วเคลื่อนที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนที่จะสะสม Energy เมื่อสะสมถึงระดับสูงสุด การโจมตีครั้งถัดไปของคุณจะสร้างโบนัสความเสียหายเวท ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย และกระตุ้นการทำงานของเอฟเฟกต์ Energize ทั้งหมดและจะเพิ่มระยะการโจมตีให้กับแชมเปี้ยนคุณ ติดตามพวกเราได้ที่จอดอ just do it พิมพ์จาระภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย Runaan Hurricane บวกอัตราคริ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive ของไอเทมคือการโจมตีจะแยกออกเป็น สาม ดอก โดยดอกรองจะสร้างความเสียหายแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสามารถติดคริได้ Youmuu's Ghostblade บวก ห้าสิบ พลังโจมตีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะบวก สิบ การเคลื่อนที่จะสะสมโมเมนตัมมอบความเร็วสูงสุดที่ ห้าสิบ หน่วย เมื่อสะสมครบ หนึ่งร้อย การโจมตีจะใช้โมเมนตัมทั้งหมดเพื่อสร้างความเสียหายเวทเท่ากับจำนวนที่สะสมมา การโจมตีที่ใช้โมเมนตัมขั้นสูงสุดจะมอบความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที Duskblade of Draktharr บวก ห้าสิบ พลังโจมตี ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะบวก สิบห้า passive คือ เมื่อไม่ถูกพบตัวเป็นเวลา หนึ่ง วินาที จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพ และ slow เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดสองห้า วินาที buff มีระยะเวลา ห้า วินาที แต่ว่าการโจมตีระยะไกลจะไม่มีผลนะครับ Infinity Edge บวก ห้าสิบห้า พลังโจมตี บวกอัตราคริ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตี critical จะสร้างความเสียหาย สองร้อยสามสิบ จากปกติที่เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง stat โดยรวมเนี่ยก็จะเหมือนกับดาบคริของ อาร์ วี เลย ไอเทมชิ้นต่อมา Mortal Reminder บวก สี่สิบห้า พลังโจมตี เจาะเกราะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวมุรามาสะใน อาร์ โอ วี แต่ว่าของ แอล โอ แอล จะมีตัดเลือดแถมมาให้ด้วย Black Cleaver บวกพลังชีวิตสูงสุด สามร้อยห้าสิบ บวก สามสิบ พลังโจมตีลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การสร้างความเสียหายจะลดเกราะเป้าหมายลง สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีซ้อนทับได้สูงสุด หก ขั้น ลดเกราะได้สูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ stat และผลของเอฟเฟกต์เหมือนกับ Spear of Longinus ใน อาร์ วี เลย ไอเทมชิ้นต่อมา มานามุเนะ บวกพลังโจมตี ยี่สิบห้า บวก mana สามร้อย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ คือไอเทมนี้เนี่ย ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยคือ แปลง mana เป็นพลังโจมตี และจะเพิ่ม mana สูงสุด สิบ หน่วย ทุกครั้งที่โจมตีหรือใช้ mana สูงสุดที่ เจ็ดร้อย หน่วย เมื่อครบ เจ็ดร้อย จะอัพมานามุเนะเป็นมุรามานา Trinity Force บวกพลังชีวิตสูงสุด สองร้อย บวกพลังโจมตี ยี่สิบ ความเร็วโจมตีบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก mana สูงสุด สามร้อย ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง stat โดยรวมเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ Omni Arm แทบจะทุกอย่างเลย และเอฟเฟกต์ของตัวไอเทมเนี่ยก็เหมือนกัน คือทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ย การโจมตีครั้งถัดไปจะตีแรงขึ้น Maw of Malmortius บวกพลังโจมตี สี่สิบห้า บวกความต้านทานเวท สามสิบห้า ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ Passive Skill Lifeline ความเสียหายเวทที่ทำให้คุณเหลือพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้คุณได้รับโล่ป้องกันดูดซับความเสียหาย สามร้อยห้าสิบ หน่วย เป็นเวลา ห้า วินาที cooldown เก้าสิบ วินาที Passive ที่สอง Life Grip เมื่อ Lifeline ทำงานมอบพลังโจมตี สามสิบ หน่วย ดูดเลือดกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ และดูดเลือดเวท สิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะออกจากการต่อสู้ เฮ้ย เหนื่อย ชิ้นต่อมา Death Dance บวกพลังชีวิตสูงสุด สามร้อย บวกพลังโจมตี สามสิบห้า บวกลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอฟเฟกต์ของตัวไอเทมเนี่ย อธิบายง่ายๆเลยก็คือถ้าเราถ้าเรารับมา หนึ่งร้อย ใช่ไหม มันจะรับก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย มาอยู่ในสถานะตกเลือดทีหลัง Phantom Dancer บวกอัตราคิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ทำให้คุณเหลือพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้คุณได้รับโล่ป้องกันดูดซับความเสียหาย เป็นเวลา ห้า วินาที cooldown เก้าสิบ วินาที ไอเทมโจมตีชิ้นสุดท้าย Umbral Glaive บวก ห้าสิบ พลังโจมตีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะบวก สิบ เมื่อคุณถูกพบตัวโดยวอร์ดของศัตรู จะทำให้กับดักถูกเปิดเผย และทำให้วอร์ดรอบตัวคุณหยุดทำงานเป็นเวลา แปด วินาที การโจมตีจะทำลายวัตถุเหล่านี้ในทันที cooldown หกสิบ วินาที เรามาดูไอเทมเกราะกันบ้าง เริ่มกันที่ Guardian Angel หรือเกราะเกิด ซึ่งเกราะเกิดใน แอล แอล เนี่ย จะให้ stat อยู่ที่พลังโจมตีบวก สี่สิบห้า บวก สี่สิบ เกราะ และเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ mana สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมๆแล้วก็คล้ายเกราะเกิดใน อาร์ วี แหละ แต่ต่างกันที่ stat นิดๆหน่อยๆ เกราะชิ้นที่สองคือ Sunfire Cape หรือเกราะไฟ stat ที่ได้ก็แนวๆ อาร์ วี แหละ คือบวกพลังชีวิตกับเกราะ และก็มีเอฟเฟกต์สร้างความเสียหายรอบตัวเหมือนกัน Spirit Visage บวกพลังชีวิต สามร้อยห้าสิบ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราฟื้นฟู บวกต้านทานเวท สี่สิบห้า กับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มผลฟื้นฟูและดูดเลือดทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง stat ก็ออกแนวแนวไกอาเหมือนกันนะ คือได้เลือดแล้วก็เด้งเลือด และได้ต้านทานเวทเหมือนกัน Randuin's Omen บวกพลังชีวิต สี่ร้อย แล้วก็บวก ห้าสิบ เกราะ ลดความเสียหายจากการติด cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเร็วศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีเมื่อถูกโจมตีแล้วมึงจะกระดกลิ้นทำไมล่ะไอ้ซาด Thornmail หรือเกราะสะท้อนบวกพลังชีวิต สองร้อย บวกเกราะ เจ็ดสิบห้า เมื่อโดนโจมตีจะสะท้อนเป็น damage เวท บวกโบนัสเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ stat ไอเทมก็เหมือนเกราะสะท้อนของ อาร์ วี เลย แต่ของ L เจ๋งกว่าตรงที่มันได้ผลตัดเลือดด้วย Frozen Mallet บวกพลังชีวิต ห้าร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า พลังโจมตี การโจมตีศัตรูจะ slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิ ถ้าเป็นการโจมตีระยะไกล ผล slow จะลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งผมพิจารณาจากตัวไอเทมแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็คล้ายขวาน slow ของ อาร์ วี เหมือนกันนะ แค่ไม่ได้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ตัวเองตอนตี ชิ้นต่อมา Warmog Armor stat ที่ให้มาก็จะมีบวกพลังชีวิต หกร้อยห้าสิบ บวกอัตราฟื้นฟูพลังชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ และหากมีพลังชีวิตเกิน สองพันห้าร้อย เมื่อไม่ได้ต่อสู้จะฟื้นฟูเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวิ ซึ่ง stat และเอฟเฟกต์ของไอเทมเนี่ย มันเหมือนกับสร้อยเขียวใน อาร์ วี เลย Sterak's Gage หรือถุงมือสเบิร์มกี้ stat ที่ให้ก็จะมีบวก สี่ร้อย พลังชีวิต บวกพลังโจมตีพื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัสพลังชีวิต แล้วจะค่อยๆลดลงใน สาม วิ และเมื่อ Lifeline ทำงานจะตัวใหญ่ขึ้นและกันสถานะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ คล้ายถุงมือใน อาร์ วี แหละ แต่ แอล แอล ดีกว่าเยอะ ไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว Iceborne Gauntlet บวกเกราะ ห้าสิบ บวก mana สี่ร้อยห้าสิบ ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การใช้ skill จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปสร้าง damage กายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีพื้นฐาน และ slow ศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลเอฟเฟกต์ของตัวไอเทมก็จะเหมือนกับ Frost Cape ของ อาร์ วี เลย Deadman Plate บวกพลังชีวิต สามร้อย บวกเกราะ ห้าสิบ ผลเอฟเฟกต์ของไอเทมนี้คือเมื่อเคลื่อนที่จะสะสมโมเมนตัมเมื่อครบร้อย การโจมตีจะสร้างความเสียหายเวทเท่าจำนวนที่สะสมมา การโจมตีระยะประชิดที่โมเมนตัมขั้นสูงสุดจะ slow เป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Adaptive Helm บวกพลังชีวิต สามร้อย บวกอัตราฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกต้านทานเวท หกสิบ ลดความเสียหายเวทที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูๆแล้วเนี่ย ทางของไอเทมนี้ก็ไปในแนวแนวเดียวกับทรอยอะแหละ คือเวลาเจอเวทหนักๆก็ควรออกอะ Abyssal Mask บวกพลังชีวิต สามร้อย บวกต้านทานเวท สี่สิบ บวก mana สามร้อย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู mana สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายทั้งหมด ฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก mana ที่ใช้ไป และมีความสามารถเสริมก็คือทำให้ศัตรูใกล้เคียงโดนเวทแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Segi's Convergence หรือเกราะเซกีด บวกเกราะ สี่สิบ บวกต้านทานเวท สี่สิบ mana หนึ่งร้อยห้าสิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของไอเทม อธิบายง่ายๆ ผลของไอเทมนี้ก็คือ ตอนเรา ulti เนี่ยจะทำให้เกิดพายุหิมะรอบตัว จะ slow ศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเสริมพลังให้เพื่อนเรา เมื่อเพื่อนเราตีแชมเปี้ยนฝ่ายศัตรูจะทำให้ติดไฟไหม้ ทำ damage เวทและ slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที Protector Vow บวกพลังชีวิต สามร้อยห้าสิบ บวกเกราะ สี่ร้อย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของไอเทมนี้มันจะมีลูกแก้วเขียวๆลอยตามเรา แล้วพอเราเข้าไปใกล้ๆเพื่อนเนี่ยที่โดนกระทืบหรือโดนตีอยู่เนี่ยจะสร้างโล่ขึ้นมากัน damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วย บวกโบนัสพลังชีวิตกับพลังเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะทำให้วิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ไอเทมเกราะชิ้นสุดท้ายก็คือ Winter Approach บวกเกราะ สี่สิบ บวก mana สี่ร้อยห้าสิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ผลของไอเทมคือแปลง mana เป็นเกราะ และจะเพิ่ม mana ทีละ สิบห้า ทุกครั้งที่โจมตีหรือใช้ mana เมื่อเต็ม เจ็ดร้อย จะอัพเกราะไปเป็น Fimbulwinter มากันที่ไอเทมเวท ชิ้นแรกเลยคือ Luden Echo บวกเวท แปดสิบ บวก mana สามร้อย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนที่จะสะสมพลังงานเมื่อครบ หนึ่งร้อย จะทำให้ skill หรือการโจมตีแบบเสริมพลังสร้าง damage เวทต่อเป้าหมายและกระจายโดนศัตรูข้างๆด้วย เอฟเฟกต์ไอเทมเหมือน Boomstick อะแหละ Morellonomicon บวกเวท เจ็ดสิบ บวกพลังชีวิต สามร้อย ได้เจาะเวทบวก สิบห้า และส่งผลตัดเลือด สาม วิ เหมือนคัมภีร์ตัดเลือดใน อาร์ วี เลย Void Staff ไอเทมนี้ไม่มีอะไรมาก คือได้เวท เจ็ดสิบ และเจาะเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์คล้ายๆ Staff of Null ใน อาร์ วี Rabadon Deathcap บวกพลังเวท หนึ่งร้อยสามสิบ และเพิ่มพลังเวทอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพียวๆ เหมือนกับมงกุฎใน อาร์ วี แต่ของ อาร์ วี เพิ่มแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Rylai Crystal Scepter บวกเวท เจ็ดสิบ พลังชีวิต สามร้อยห้าสิบ ให้ผลเหมือนคทาน้ำแข็งใน อาร์ วี เลย คือเมื่อเรา skill จะ slow ศัตรู Liandry Torment บวกพลังชีวิต สองร้อยห้าสิบ บวกเวท เก้าสิบ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ทุกๆ วินาทีที่ต่อสู้ สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีเอฟเฟกต์คล้ายๆ Agony ใน อาร์ วี ด้วย คือสร้างความเสียหายเป็นพลังชีวิตแต่ให้มาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง Rod of Ages บวก สองร้อยห้าสิบ พลังชีวิต บวกเวท หกสิบ บวก mana สามร้อย ไอเทมนี้ผมมองว่าคล้ายๆอะไรรู้ปะผมว่ามันคล้ายเอา Orb Magi อะมาบวกกับคาถาดูดเลือด คือมันก็ไม่ มัน มันก็ไม่เชิงดูดเลือดอะแต่มันจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ mana ที่ใช้ไป และจะให้ stat เพิ่มทุกๆ สามสิบ วิเหมือน Orb Magi สูงสุด สิบ ขั้น ก็รวมๆ ถ้าเต็ม สิบ ขั้นจะได้เลือดอีก สองร้อย ได้ mana หนึ่งร้อย ได้เวทอีก หกสิบ Lich Bane บวกเวท แปดสิบ บวก mana สามร้อย ลด cooldown อีก สิบ ให้ผลเหมือน Apocalypse เลย คือทุกครั้งที่ใช้ skill การโจมตีครั้งถัดไปจะสร้างโบนัสความเสียหายเวท แต่ Lich Bane แถมวิ่งเร็วให้เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ Nashor's Tooth บวกความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกเวท เจ็ดสิบ ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การโจมตีธรรมดาสร้าง damage เวท สิบห้า หน่วย บวกพลังเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ทำนองเดียวกับ Zweihander แหละ คือได้ตีไวกับพลังเวท Archangel Staff บวกพลังเวท สามสิบห้า บวก mana ห้าร้อย ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์คล้ายพวกมานามูเนะกับ Winter เลย แต่อันนี้จะแปลง mana เป็นพลังเวท และอัพต่อเป็นคาถา Seraph ได้อีก Ardent Censer ไอเทมนี้ผมว่ามันเหมาะสำหรับพวก sup เวทอะ stat ที่ให้มาอยู่ที่บวกเลือด สองร้อยห้าสิบ บวกเวท หกสิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของไอเทมคือเมื่อเพิ่มเลือดหรือเพิ่มโล่ให้เพื่อนเนี่ย ตัวเรากับเพื่อนจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่ม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีของเราจะสร้างโบนัสความเสียหายเวท Hextech Gunblade บวกพลังโจมตี สามสิบ บวกพลังเวท หกสิบ ได้ดูดเลือดกายภาพบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดเวทบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ไอเทมนี้คือเมื่อตีธรรมดาหรือใช้ skill จะช็อตเป้าหมายสร้าง damage เวทและ slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วิ cooldown ของเอฟเฟกต์นี้อยู่ที่ สามสิบ วิ Harmonic Echo ไอเทมนี้ก็เหมาะกับ sup อีกเหมือนกัน ได้พลังเวทบวก แปดสิบ ได้ mana สามร้อย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเคลื่อนที่หรือใช้ skill จะสะสมพลังงานพอครบ หนึ่งร้อย การใช้ skill หรือสร้างโล่ป้องกันครั้งถัดไปจะฟื้นฟูเลือด เจ็ดสิบ บวก สิบเปอร์เซ็นต์พลังเวทให้กับเพื่อนของเราสูงสุดถึง สาม ตัว Artemis Unholy Grail บวก ห้าสิบห้า พลังเวท บวกกันเวท สี่สิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถของไอเทมนี้คือ แปลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่เราทำได้มาเก็บเป็นเลือด และเมื่อเราเพิ่มเลือดให้เพื่อน หรือสร้างโล่จะใช้เลือดที่สะสมมาเพิ่มเลือดให้อีกทีหนึ่ง ก็ใครจะใช้ไอเทมนี้ก็ต้องไปพลิกแพลงกันเอานะครับ ชิ้นต่อมา Awaken Soul Stealer บวก หกสิบห้า พลังเวท บวก mana สองร้อย ลด cooldown อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูโดยไม่ซ้ำกันจะลด cooldown ulti ลง สามเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอเทมเวทชิ้นสุดท้าย Infinity Orb บวกพลังชีวิต สองร้อย บวกพลังเวท หกสิบ บวกความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ความสามารถของไอเทมนี้คือ skill หรือการโจมตีแบบเสริมพลังจะสร้างความเสียหายเป็นโบนัส critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้เรามาดูรองเท้ากันบ้าง ซึ่งผมจะอธิบายแบบรวดไวเลยนะ โดยรองเท้าเกมนี้จะมีอยู่ ห้า แบบ และก็อัพต่อไปได้อีก เก้า แบบดังที่กล่าวไปเมื่อต้นคลิปนั่นแหละ อันแรกคือรองเท้าดูดเลือด อันที่สองคือรองเท้าต้าน slow อันที่สามกันสถานะ อันที่สี่รองเท้าเกราะ อันที่ห้าลด cooldown ซึ่งก็จะอัพแยกต่อไปได้อีก แต่ stat รองเท้าที่เราออกมาตอนแรกจะยังอยู่ ขั้นต่อมาจากรองเท้า ชิ้นแรกคือ Stasis เมื่อกดใช้จะเป็นอมตะและไม่ตกเป็นเป้าหมายเป็นเวลา สองจุดห้า วิ ซึ่งเอฟเฟกต์มันก็เหมือนกับ Arctic Orb ใน ROV เลย แค่ย้ายมาอยู่ในส่วนของรองเท้าแทน Rocket เมื่อกดใช้จะสร้างโล่ให้ตัวเองและเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียง รับความเสียหายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ หน่วยเป็นเวลา สองจุดห้า วินาที Glorious เมื่อกดใช้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์หากเดินเข้าหาศัตรูหรือป้อมปราการ ผลนี้มีระยะเวลา สี่ วิ หลังจาก สี่ วิ หรือถึงตัวศัตรูแล้ว มันจะปล่อยคลื่นรอบตัวออกมา slow ศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วิ Protobelt เมื่อกดใช้จะพุ่งไปข้างหน้าและปล่อย missile ออกมาทำ damage มีแค่นี้แหละ Quicksilver ชิ้นนี้ที่เด็ดมากเลยผมชอบที่สุดละ คือมันจะล้างสถานะผิดปกติทั้งหมด แต่จะไม่ลบสถานะลอยขึ้นหรือกระเด็น ก็เหมือนกับไอเทม sup ล้างสถานะใน ROV แหละ กากอย เมื่อกดใช้จะเพิ่มพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะลด damage ที่ทำได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และถ้าหากมีศัตรูมากกว่า สาม ตัวขึ้นไป จะเพิ่มพลังชีวิตเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Redeeming เมื่อกดใช้จะเปิดเผยพื้นที่ในตำแหน่งที่กำหนด หลังผ่านไป สองจุดห้า วิ จะมีลำแสงส่อง ฟื้นฟูพลังชีวิตให้เพื่อนและทำ damage ใส่ศัตรู เป็น True Damage เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต Shadow เมื่อกดใช้จะอัญเชิญวิญญาณ ผีเร่ร่อนสัมภเวสีที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นออกไปตามหาศัตรู เมื่อเจอศัตรูแล้วจะเปิดเผยตำแหน่งและ slow ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสูงสุด ห้า วิขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่วิญญาณใช้เดินทาง อันสุดท้าย Teleport ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Teleport กดใช้ใส่เพื่อนใส่ป้อมหรือวอร์ดจะ warp ไปลงข้างเป้าหมายที่เลือก ก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลไอเทมที่ผมได้หามาให้ในคลิปนี้ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดในบางคำก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ คือผมเป็นคนพูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว และหากมีคำหยาบคายที่ท่านฟังแล้วไม่ชอบใจระคายหู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฉันน่ะแค่เคยรักเธอแต่ว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นาน